อ่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ Materialist นะ รอบนี้ ก็เป็นยังไงบ้างคุณบิลลี่กับ Materialist
ไม่ได้อยู่ในสารระบบด้วยซ้ำว่ามีหนังเรื่องนี้อยู่ด้วย Materialists เออ ไม่รู้ออกออกเสียงถูกหรือเปล่า กูจะโดนแขวนคอไหมเนี่ย จอนช่วยกูด้วย
มันอ่านว่า Materialist
อ๋อ Materialist
ใช่ไหมวะ กู กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> research ด่วนเดี๋ยวนี้ research ด่วน
เออ Materialist Materialist ใช่ใช่ใช่
เออ เออ Materialist Materialist เออ ถามว่ามันน่าสนใจไหม น่าสนใจนะ เฮ้ย เนื้อเรื่องอะไรวะ เฮ้ย ลองไปอ่านดูครับ เฮ้ย อ๋อ เรื่องราวเกี่ยวกับไอ้นางเอกเป็นคนหาคู่ป่ะ
ก็นางเอกก็คือลูซี่อะแหละ ให้เข้าใจง่ายน่าจะเป็นบริษัทแม่สื่ออะไรประมาณนั้น ให้คนที่แบบว่ามีความเหงาเนาะมาใช้บริการหาคู่ อาจจะแตกต่างจากพวกเอ่อแอปหาคู่ที่แบบว่าอันนั้นเราใช้ในแอป แต่อันนี้เราใช้บริษัทแบบเป็นตัวเป็นตนเป็นคนแทน ก็ประมาณนั้นน่าจะนึกภาพกันออกคนดู อืม
ก็คือแบบเป็นทำนองคิวปิดในชีวิตจริงประมาณนั้นป่ะคุณจอน
อ่าใช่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 
แล้วก่อนหน้านั้นแล้วคุณจอนรู้สึกไง ทำไมถึงแนะนำให้ผมไปดูเรื่องนี้ด้วยครับ
สิ่งที่ผมสนใจเลยคือ อย่างแรกเลยคือโปสเตอร์เว้ย โปสเตอร์มันแบบว่า <laughs> มัน clean มาก มัน มันเป็นสีขาวๆ แล้วก็แบบว่ามีนักแสดงหลักสามคนนะ เพโดร ปาสคาล เอ่อ คริส อีแวน แล้วก็นางเอกดาโกต้า จอห์นสันใช่ไหม ยืนอยู่ด้วยกัน แล้วก็เขียนชื่อเรื่อง title ตัวสีฟ้าว่า Materialist คือเราดูออกว่ามันดูเป็นหนังโรแมนติก แบบรักสามเศร้าอะไรแบบนี้ แต่ว่ามัน มันผมว่ามันจัดองค์ประกอบได้ดูเรียบหรูดี ผมก็เลยเอออยากดูเกิดความสนใจว่ามันเกี่ยวกับอะไร แล้วก็พอไปดูตัวอย่างมันก็เกี่ยวกับเออนางเอกนี่แหละ ดาโกต้า จอห์นสัน หรือว่าในเรื่องเขาชื่อว่าเออลูซี่เนาะ เรียกว่าเป็นคิวปิดสาวแล้วกัน คอยทำงานหาคู่ให้กับลูกค้าเนาะ แบบเวลามีคนโสดอยากจะมีคู่ครองแล้วอะไรแบบนี้ก็มาใช้บริการของลูซี่คนนี้ให้ลูกค้าตั้งโจทย์มา แล้วก็ลูซี่คนนี้ก็จะไปทำการ match กับคนอื่นๆให้เนาะ แล้วก็ในเรื่องนี้ก็คือเธอเนี่ยกำลังขาขึ้นสุดๆไปเลยนะ คู่ที่ลูซี่ match ให้เนี่ยแต่งงานกันไปเก้าคนสิบเอ้ยเก้าคู่สิบคู่ได้แล้วมั้งเออประมาณนั้น
เก้าเก้าเก้าคู่เก้าคู่
เออเก้าเก้าโอเค ง่ายๆคือผมเห็นโปสเตอร์แล้วรู้สึกว่าเออมันเรียบหรูดีมันดูโก้นะ แล้วก็ดูน่าสนใจว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร
มันดูน่าสนใจ
เราก็เลยแบบเกิดความสนใจขึ้นมา แล้วก็อยากดูขึ้นมา
ก็เลยมาเรียกให้ผมไปดูเรื่องนี้ด้วยต่อจากไอ้ดบคอสเลยใช่ไหม
เฮียเดี๋ยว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 ไอ้เรื่องนั้นเจอกูไอ้สัส
<laughs> มานี่ไอ้จอน หยุดก่อน ก่อนที่เราจะโดนทอรอ
เป็นยังไงบ้างคุณบิลลี่กับ Materialist เรื่องนี้คุณบิลลี่ดูมาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
จากถามจากกูใช่ไหมจอน จอนเพื่อนรัก
เออกูถามจากมึงอะกูจะถามจากใครล่ะไอ้เหี้ย
อย่าโกรธกูนะเพื่อน กูเกือบหลับคาโรง เอาจริงๆ
เข้าใจมันไม่ใช่แนวเท่าไหร่เออ มึงไม่ใช่คนดูหนังประมาณนี้อะคุณบิลลี่อะ
คือผมต้องบอกอย่างนี้นะคุณจอน ไอ้ตอนต้นเรื่องที่เขานำเสนอมา ผมรู้สึกน่าสนใจมากนะ ถึงแม้ผมจะแบบติดสตันตอนต้นเรื่องที่แบบ คือเปิดมาแล้วมันถ้ำคนถ้ำที่แบบมาด้วยกันสองคน คนถ้ำอุกาอุกา ตอนแรกอะ กูพูดตามตรงนะ กูเกือบลุกออกไปจากโรงแล้ว ไปดูก่อนว่ากูเข้าผิดโรงหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยกูเจอมนุษย์หินฟลินสโตน
<laughs> กูเกือบลุกออกไปนอกโรงแล้ว เอ๊ะ กูมาผิดโรงเปล่าวะ ไปมา อ๋อ ไอ้ Materialist โอเค โอเค มาด้วย เปิดมาด้วยคนถ้ำ กูเอากูสตันไปสักพักเลย แล้วพอแบบ เออ ผ่านจากช่วงคนถ้ำไปปุ๊บ แล้วก็แบบอธิบายเรื่องที่มาของ ตัวนางเอกว่าเป็นใครอะไรยังไงอ่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ พูดตรงๆว่าน่าสนใจมากเลยนะ ไปเจอกับ เออ เออ จะเรียกว่าริกริชาร์ดแล้วกันนะ
อ่ะอุ้ยอย่าเรียกอะไรก็เรื่องของมึงเลยอ่ะ
เออแป๊บนึงนะมันชื่อ มันชื่อเฮนรี่ป่าวะ แฮร์รี่ เฮนรี่อะไรป่ะ
เขาเขาชื่อแฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่
แฮร์รี่ใช่ไหม เออ นั่นแหละ แล้วก็ไปเจอแฮร์รี่ แล้วก็ไปเจอกับ แฮร์รี่เนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นน้องชายของคนที่เป็นเจ้าบ่าวในงานไปอะ ประมาณนั้นใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยมันก็ได้ไปเจอกับจอห์นอีก แล้วหลังจากนั้นน่ะมันก็จะเล่าย้อนไปว่าแบบ เออ จอห์นกับไอ้ตู เป็นอะไรกันยังไงบ้าง แล้ว ความสัมพันธ์แฮนรี่เข้ามายังไงอะ พูดตรงๆว่าตรงนั้นน่ะรู้สึกโอเคนะ นายมีอะไรจะพูดเปล่าจอห์น
อ่ะกูกูไม่โอเคกับอะไรรู้ไหม
ไม่ไม่โอเคกับอะไร
<laughs> กูไม่โอเคที่ <laughs> ที่เมื่อกี้ <laughs> มันจอนเหมือนกันเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> กูแบบ <laughs> กูไม่น่าตั้งชื่อว่าจอนเลยไอสัตว์ชื่อโคตรโหลไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูโดน
มึงเคยบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามึงอยากได้ชื่อเนี้ย
กูอยากได้เพราะมันโหลนั่นแหละไอ้เหี้ยแล้วกูมีปัญหากับมันเพราะว่ามันโหลแหละตอนเนี้ย
ทำไมอะความรู้สึกเหมือนมึงกลายเป็นจอห์นในเรื่องนี้เหรอเพื่อน
งั้น เราจะเรียกพระเอก Materialist ว่าจอห์นแล้วกันนะ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเค
ข้ามีสองทางเลือกให้เจ้า ระหว่างจอห์นกับจอห์นจอห์นจงเลือกเอา
เรียกจอห์นดีกว่าไอ้เหี้ยจอห์นจอห์นแม่งคลีนว่ะ
อ่ะแล้วครับคุณจอห์นแล้วคิดยังไง
เออไม่ก็คิดทั้งคู่อ่ะมึงมึงพูดต่อเหอะมึงพูดต่อ
<laughs> คุณจอห์นรู้สึกเจ็บปวดกับจอห์น อ่ะหลังจากเนี้ยพอไอ้ตรงจุดตอนต้นเรื่องตรงเนี้ยที่แบบอธิบายความสัมพันธ์ว่าเป็นยังไงทำไมถึงมา จับคู่กันแล้วก็แบบตัวความสัมพันธ์ของตัวลูซี่กับแฮร์รี่เนี่ยเป็นยังไงต่อไอ้ตรงนั้นผมรู้สึกน่าสนใจนะ แล้วก็ไอ้อีกจุดนึงก็คือเรื่องของไอ้ ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องมันจะมีเรื่องของการ การแมทช์คู่กันน่ะแล้วเกิดเรื่องของความเสี่ยงว่ามึงอาจจะได้คู่ไม่ดีก็ได้อาจจะไปเจอกับไอ้คนไม่ดีคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นความเสี่ยงของคนหาคู่ที่ พูดตรงๆเลยว่ามันก็แมทช์มันก็เป็นความ realistic อย่างนึงนะ ไอ้ตรงเนี้ยคือต้องบอกเลยว่ากูถูกกูถูกใจตรงนี้มาก
อืมอืมอืม
แต่พอหลังจากนั้นไปเนี่ยคือรู้สึกว่าตรงกลางเรื่องอะไรเงี้ย ที่ อ่ะพูดตรงๆนะที่กูเกือบหลับคาโรงอ่ะ จนกูต้องหยิบป๊อปคอร์นมานั่งแดกตอนนั้นน่ะ คือหลังจากไปผ่านไอ้ตรงจุดนั้นไปเนี่ยคือเรื่องแบบมันเริ่ม เริ่มยืดแปลกๆอ่ะ อ่ะจริงๆนะพอมันรู้สึกตื่นเต้นอีกทีก็คือตอนที่ไอ้ตัวแม่สื่อไอ้ตัวอะไรนะ ไม่ใช่ตัวแม่สื่อดิ ไอ้ตัวลูกค้ามันชื่ออะไรนะ โซฟีป่ะ อ่ะ
อ่าใช่โซฟี
ตอนที่โซฟีเหมือนโดนไอ้โรคจิตนั้นตามมา กูสารภาพตอนนั้นกูแม่งลุกขึ้นเลย เฮ้ย เอาแล้วเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย จะแบบเป็นไงวะ มีฉากสืบสวนฉากอะไรอย่างงี้ค่ะ เข้าไปช่วยเหลือเปล่า ไปปุ๊บ ไอ้คนร้ายหนีไปแล้ว อ้าว หลังจากนั้นน่ะมันก็จะมาเล่าอีกว่าไอ้ เออ เรื่องราวมันเป็นยังไงต่อ แบบความสัมพันธ์ของจอห์นกับตัวลูซี่จะกลับมาคบกันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเนื้อเรื่องก็แบบเหมือนไปปูไป happy ending อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยก็รู้สึกเฉยๆนะ คือรู้สึกว่าการนำเสนอตอนเปิดเรื่องอ่ะ มันออกมาดีหลายอย่างเลยแหละ ถึงแม้กูจะตกใจกับฟลินสโตนตอนแรกไปหน่อยก็เหอะ แต่พอดูไปดูมาองค์ประกอบเรื่องการนำเสนอสื่อความหมายโดยในว่าความรักมันคืออะไรกันแน่ คือกูชอบที่มันสื่อ message ออกมาตรงเนี้ย อ่า ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วของคุณล่ะครับคุณจอน คุณคิดไงกับจอนในเรื่องบ้าง
พอผมได้ลองกลับไปคิดมาแล้วเนี่ยนี่กูมีกูมีกลับไปคิดมาแล้วด้วยเป็นไงกูโคตรเท่ไอ้เหี้ย
คิด คิดว่าคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
กูโคตรลึกล้ำโคตรติส
<laughs>
ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ Materialist อันเนี้ยมันพูดถึงเกี่ยวกับความรักแบบความรู้สึกกับความรักในเชิงสเปคเว้ยพอเราจั่วหัวแบบนี้เราจะพอจะนึกภาพออกใช่ไหมว่าเออมันประมาณไหนคืองี้ในหนังเนี่ยส่วนที่ผมชอบเลยมันจะมีการพูดถึงเรื่องของสเปคใช่ไหมว่าตัวของลูซี่เนี่ยเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความรักของคนสองคนด้วยความที่ลูซี่เป็นคนที่คอยจับคู่ให้คนอื่นใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันใช้ตรงเนี้ยแซะความเป็นจริงในสังคมเว้ยว่าโอเคผู้หญิงต้องชอบผู้ชายสเปคแบบไหนต้องตัวสูงสูงร้อยแปดสิบนะต้องเอ่อถ้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมึงเตี้ยถ้ามึงไม่มีตังค์เนี่ยมึงจนไอ้เหี้ย โง่ <laughs> อะไรแบบนี้หรือว่าแบบถ้าเป็นผู้ชายก็ถ้าเป็นผู้ชายนะมันจะมีคนนึงในเรื่องที่แบบว่า <laughs> แม่งพูดมาเลยกูชอบประโยคนี้มากผมอ่ะขอผู้หญิงที่อายุมากกว่ายี่สิบห้าได้ไหมยี่สิบห้ามันเด็กเกินไปแล้วลูซี่แม่งก็บอกว่าแม่งบอกว่างั้นฉันมีคนนี้นะอายุประมาณสามสิบสองมั้งถ้าจะไม่ผิดแม่งบอกสามสิบสองแม่งแก่เกิน <laughs> ไม่ดีไม่ดีผมขอผมขอสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วกันเอาจริงๆยี่สิบเก้าเนี่ยแม่งเริ่มแม่งแก่เกินไปแล้วผู้หญิงหลังจากสามสิบนี่ไม่ได้เลยแก่แล้ว <laughs> ความฮาก็คือไอ้เหี้ยไอ้คนที่มึงคุยอยู่เนี่ยลูซี่เนี่ยแม่งก็อายุสามสิบกว่าแล้วนะ <laughs> เออประมาณนี้คือมันมีการแซะเรื่องของคนในสังคมที่แบบว่าเราจะชอบตั้งสเปค เอาไว้ก่อนที่แบบว่า จะรักใครสักคนจริงๆถูกไหม ซึ่งพอเราดูเนี่ยหนังมันพยายามจะบอกว่าไอ้เชี่ยเรื่องนี้มันไร้สาระมากเลยเว้ยทุกคนบนโลกนี้แม่งมีสเปคกันหมด แต่ว่าพอถึงเวลาที่เรารักจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ อ่ะนึกถึงพ่อคุณแม่คุณอะไรพวกเนี้ยกูกูไม่ได้ด่าใครนะคือไอ้เหี้ยบางคนบางคนเนี่ยพ่อหัวล้านอ้วน บางคนแม่ขี้บ่นพูดมากอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวไอ้จอนมึงรู้
คือแต่ มึงก็ยังสามารถ
มึงรู้แม่กูได้ยังไง มึงรู้พ่อรู้แม่กูได้ไงจอน
<laughs>
มาเคลียร์กันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยแม่งตรงบิลลี่ทุกอย่างเลยอะ
มึงรู้ไหมกูหันควับเลยฮะอะไรนะ
โอเคโอเค ก็สิ่งที่จะบอกก็คือสิ่งเหล่านี้ มันไร้สาระมากๆสำหรับความรักเว้ย ซึ่งแน่นอนครับคนทุกคนในสังคมอ่ะรู้ดีแต่ว่ามึงก็ยังเลือกที่จะ ใช้สิ่งเนี้ยเป็นเกณฑ์กำหนดตัวคนที่มึงจะรักเว้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย มึงก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไร้สาระถูกไหม สิ่งที่หนังเราพยายามจะบอกก็คือ เราจะรู้เลยว่า ลูซี่เนี่ย กำลังจะเลือกระหว่างคนสองคนนั่นก็คือ คุณแฮร์รี่ที่แบบเขาจะใช้คำว่าในเรื่องคือใช้คำว่า ยูนิคอร์นเลยที่แบบว่าเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นผู้ชายที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้หญิงหนึ่งคนน่ะคือ ทั้งรวยทั้งหล่อทั้งอาชีพการงานมั่นคงเป็นสุภาพบุรุษอะไรแบบนี้ กับอีกคนคือไอ้จอน <laughs> ที่แบบว่าโอเคแม่ง แม่งแค่รักอย่างเดียวแต่ว่าแบบชีวิตมึงล้มเหลวเหลวเป๋วมากไอ้เหี้ยมึงอายุสามสิบกว่าแล้วมึงไม่มีงานที่มั่นคง แดกเหล้าไปวันๆอายุเท่าไหร่แล้วยังเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่เลยอะไรแบบเนี้ย คือเราจะรู้สึกได้เลยว่า จริงๆลูซี่เขาก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตจริงๆนางเป็นคนที่ตัดสินคนนะอย่างที่บอกคือ มันมีฉากหนึ่งในเรื่องผมชอบมากมันคือฉากที่ลูซี่ ตอนที่คบกับจอห์นอยู่เนี่ยเขาอยู่บนรถข้างถนนแล้วเขาเถียงกันเรื่อง ค่าจอดรถ
ร้อยยี่สิบดอลนั่นน่ะนะ
จอดตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ตรงนี้ยี่สิบห้าดอลแม่งแพงเกินไปแม่งโคตรขูดรีดกันเลยเราไปจอดที่อื่นดีกว่าแล้วเราแล้วคือแบบพอลูซี่จะ พอลูซี่จะออกค่าจอดรถให้ก็แบบด้วยความที่จอห์นเขาเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยก็ไม่ได้ ห้ามอย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้แล้วพอมันก็เกิดเป็นการทะเลาะกันอะไรขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักในชีวิตจริงเว้ยคุณ พอเราเอาไปเปรียบเทียบกับ part ของ แฮร์รี่ ที่พอลูซี่เขาแบบกำลังดูใจกันกับแฮร์รี่เนี่ยเหมือนเป็นคนคุยกันอยู่เนี่ยคือเราจะรู้สึกได้เลยว่าลูซี่อ่ะ มีความสุขนะเว้ยกับสิ่งเหล่านี้ แต่แบบ ตัวนางเองก็ตั้งคำถามว่า ทำไมแฮร์รี่อ่ะถึง ได้ตกหลุมรักตัวลูซี่เพราะว่า ลูซี่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าสำหรับสิ่งเหล่านี้ลูซี่ก็เลยตั้งคำถามต่อแฮร์รี่ว่าทำไมคุณถึงเลือกฉันคุณที่ตรงนี้จะเป็นใครก็ได้ในโลกใบนี้ฉันเป็นแค่ผู้หญิงหาเช้ากินค่ำอะไรแบบเนี้ย เคมีหรือว่าองค์ประกอบบางอย่างลูซี่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่เข้ากับแฮร์รี่เว้ยแล้วมันก็ไปประจวบเหมาะกับลูซี่เนี่ยได้เห็นเรื่องราวของโซฟีพอดีว่าแบบ อย่างในเรื่องเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตัวโซฟี กับ คู่อีกคนที่ลูซี่เลือกให้เนี่ยคือ list คือแบบ perfect list เลยนะแบบตรงกันเป๊ะคือแบบ list ของโซฟีที่ให้ลูซี่มา ตรงกับอีกคนเป๊ะๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโซฟีก็ ไม่ได้ถูกใจคนนั้นสักเท่าไหร่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายหรือว่าอะไรมากมายเป็นเป็นพวกหัวรุนแรงอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้ลูซี่เข้าใจว่าเออจริงๆแล้วสเปคสิ่งเหล่านี้แม่งไม่สำคัญเลยอะไรแบบเนี้ยลูซี่ก็เลยสุดท้ายแล้วเลือกที่จะ รักคนด้วยความรู้สึกมากกว่าสเปคหันกลับไปหาไอ้จอห์น <laughs> นะฮะซึ่ง ไอ้จอห์นเนี่ยคือมันมันไม่มีอะไรเลยนะเมื่อเทียบกับแฮร์รี่มันมีแค่แบบ มันมีแค่แบบความรักที่แบบว่าเออเขาเข้าใจลูซี่นะอะไรแบบเนี้ย เวลาลูซี่มีความทุกข์อะไรแบบเนี้ยก็สามารถจะโทรหาจอห์นได้โดยที่แบบ จอห์นไม่ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยถึงลูซี่จะเป็นคนที่ตัดสินคนลูซี่เป็นคนที่เกี่ยงเรื่องเงินอะไรแบบนี้จอห์นไม่เคยเกลียดลูซี่อะไรแบบเนี้ยลูซี่รู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เธออยากเลือก มากกว่าสเปคที่มัน perfect สำหรับเธอที่เธออยู่แล้วอาจจะแบบว่ารู้สึกกังขาตั้งคำถามต่อการมีค่าของตัวเองอะไรแบบเนี้ยโดยรวมๆแล้วผมมองว่า Materialist เนี่ยเขาค่อนข้างจะ เล่าเรื่องของความรักที่เป็นความรู้สึกกับความรักในรูปแบบของสเปคเปรียบเทียบกันได้ค่อนข้างดี ชีวิตของลูซี่เนี่ยเรียบหรูมากๆตอนที่อยู่กับแฮร์รี่นะพอเทียบกับไอ้จอห์นแล้วแม่งไอ้เหี้ยแม่งยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างทางแล้วก็เข้าบาร์เก่าๆอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วลูซี่ก็เลือกความรักแบบความรู้สึกมากกว่าความรักแบบที่ในเชิงของสเปค อะไรประมาณนี้ นี่คือแบบสิ่งที่ผมมองว่า Materialist พยายามจะสื่อกับคนดูอ่าประมาณนี้
ก็ต้องบอกว่าคุณจอนเนี่ยค่อนข้างจะชอบเรื่องนี้เลยใช่ไหมล่ะครับ
ผมมองว่ามันมันโอเคนะธีมมันโอเคอืมอืม
อ่ะเอาจริงๆไหมจอนคือขอพูดอีกเรื่องนึงเลยได้ไหม พูดพูดอันนี้ขออาจจะพูดในมุมมองของคนที่ขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมอาจจะพูดในมุมมองของจอนนะครับ เนี่ยตอนที่ผมเห็นจอนในเรื่องผมก็รู้สึกว่าแบบมันสะท้อนหลายๆอย่างถึงชีวิตของคนคนหนึ่ง เป็นคนที่ เอ่อ
อื
เป็นคนที่แบบ
ม
ไม่ได้มีเหี้ยอะไรโดดเด่น ความรักสำหรับคนบางคนน่ะ อาจจะมองว่าเป็น เป็นสิ่งที่คนสองคนสามารถก้าวเดินร่วมกันไปได้ หรืออาจจะเป็นความรักที่ทั้งคู่สบายใจที่จะอยู่ด้วยกันก็ได้ หรือเป็นความรักที่ทั้งคู่จะคอยจุนเจือกัน หรือว่าคอยปลอบโย ปลอบประโลมกัน มันไม่มีการจำกัดความทั้งหมด นั่นแหละ ผมเลยรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะชอบตัวละครไอ้จอห์นในเรื่องนี้มากเลยนะ
ไอ้เหี้ยบิลลี่แม่งโคตรหล่ออะเมื่อกี้
เออ ระวัง ระวังนายไว้ให้ดีเพื่อน
สำหรับคนดูคนไหนก็ตามนะที่รู้สึกตกหลุมรักบิลลี่เมื่อกี้นะฮะก็ผมบอกไว้ก่อนเลยนะหนีไปนะฮะสำหรับ Materialist นะฮะรอบนี้ผมให้อยู่ที่เจ็ดคะแนนนะฮะไปแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าโดนบิลลี่หลอกนะเว้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยไอ้จอน เฮ้ยไอ้จอน มึงให้เท่ากูเพื่อน ไอ้เวรกูให้เท่ากัน อ่ะ จบด้วยก็ได้